สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเนี่ยวันนี้ Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.12.1 Alpha B10 นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มนะ เนาะ ไม่มีหรอก โอเค ไม่มีครับ ลองไปดูที่ของกันบ้าง ดูที่สมีจะมีไหม ผมว่าไม่มีนะ นี่ก็เหมือนเดิม แป๊บหนึ่งดูก่อน ผมก็ดูไม่ค่อยทั่วเนาะเวลา มันนั้นสั้น เพราะว่าไม่มีเพิ่มครับ ไม่น่าจะมีก็ ถ้ามีก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ โอเค สิ่งที่มันแก้บ้างครับ ก็ เหมือนว่ามันจะไม่ให้ rename พวกไข่อะไรละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้ลอง ผมไปอ่านดูเฉยๆ renaming in envy อะไรสักอย่างอะแหละ นั่นแหละ ในที่ ในทั่งอะ envy เลยเนี่ย ไม่รู้ นั่นแหละ เหมือนว่ามันแก้มั้ง ผมก็ยังไม่ได้ลอง แล้วก็ เพิ่มเสียงใหม่ๆครับ เพิ่มเสียง อย่างเช่นตอนตีกันนะเสียงจะเปลี่ยนละ ตอนผมลองเล่นกับเพื่อนแบบเนี้ย วันเนี้ย เล่นแลนกับเพื่อนนะ ตอนตีกันนะเสียงเปลี่ยนจากเสียงโอ้โอ้โอ้ เป็นเสียงแผะแผะแผะ เหมือน ยังไงอะ ไม่รู้ว่าเป็นเปลี่ยนเสียงใหม่อะเสียงมันจะแผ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 ะอะไรอะนั่นแหละ นั่นแหละเนาะ โอเค แล้วก็ อะไรกัน อะไรวะ อ๋อ มันจะแก้ตอนสมมุติบางทีใครเน็ตช้าๆใช่ไหม บางทีเข้า Minecraft อะมันจะรอนาน อันนี้มันก็จะแก้ให้ดีขึ้นมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เชื่อลองเอาเน็ตช้าๆแล้วลองเข้า Minecraft ดูอะ อย่างใช้ Wi-Fi ช้าๆเข้า Minecraft อะรอนาน ก็คือ ก่อนจะเข้า Minecraft ก็คือให้ปิดเน็ตอะไรก่อนก็ได้ ให้ปิดเน็ตปิด Wi-Fi ก่อน พอเข้าได้ก็ค่อยเชื่อมต่อเนาะ โอเค ก็คงมีแค่นี้แหละเนาะ โอเค ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เครื่องค้าง บ๊ายบาย